สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาผัดหน่อไม้ส้มใส่หมูให้พี่น้องกินค่ะ หลังจากหน่อไม้ส้มที่เฮาดองไว้ 2 อาทิตย์นะคะ ส้มแล้วเฮาก็มาเฮ็ดกับข้าวค่ะ ตั้งไฟต้มน้ำออกนะคะ ต้มประมาณ 10 นาที น้ำเดือดๆ แล้วก็ล้างพักไว้ แล้วก็มาหั่นหมู เป็นหมูสับก็ได้ หมูสามชั้นก็ได้จ้า เสร็จแล้วก็มาตำเครื่องเคียง ตำพริกแกง ตำพริกแกง แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่พริกแกงลงไป ผัดให้หอม แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดให้หมูสุก แล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากัน เมนูบ้านๆ นะคะ เข้ากันแล้วก็ปรุงรสจ้ะ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่ซอสหอย ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเด้อ นิดนึง ผัดให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปกินกันเลยจ้า